ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีก็มีตัว ยันมานะคะ ยันมา EF453T นะคะ ยันมา EF453T เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ เป็นตัวรถใบดันแล้วก็โรตารี่นะคะ โรตารี่ขนาด ค่ะ โรตารี่ขนาด1.80 เมตรนะคะทำงานใช้งานได้ปกติค่ะ ฟันสวยฟันเต็มดีนะคะ ยันมา EF453T ราคาตามสภาพ คันนี้อยู่ที่ 225,000 บาทนะคะ 225,000 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ รีวิว1คันค่ะ ใครที่หายันมาอยู่ก็เข้ามาดูเข้ามาชมหรือว่าจับจอง ผ่านทางออนไลน์ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 085-087-6581 นะคะ สวยๆเดิมๆแห้งๆค่ะ คันนี้ตัวรถใบดันแล้วก็โรตารี่ค่ะ โรตารี่ขนาด1.80 เมตรนะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี 2552 นะคะ ทะเบียนตค 6081 สมุทรปราการค่ะ เล่มทะเบียนครบนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในเครื่องกันนะคะ ตัวนี้น้ำปกติดีนะคะ ตัวนี้เขาติดเทอร์โบมาด้วยนะคะนี่เขาแต่งเทอร์โบมาด้วย ค่ะ สายซิ่งไม่ควรพลาดเลยนะคันนี้น่ะ ค่ะ คันนี้ 225,000 บาท ขอแก้ไขเรื่องของขนาดของความยาวโรตารี่หน่อยนะคะ โรตารี่น่าจะ 2 เมตรค่ะ พอดีไม่ได้วัด แต่ว่าน่าจะ 2 เมตรนะคะ เมื่อกี้แจ้งไปก็คือ1.80 เมตร แต่ที่จริงน่าจะ 2 เมตรนะคะ 225,000 บาท ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 085-0876581 นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ คลิปวันนี้เป็นวันที่ 7 มีนาคม 2565 นะคะ คลิปยันมาคลิปแรกค่ะ